สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในไลฟ์อยู่กับน้องขิมกับน้องอินนะคะ แนะนำตัวหน่อยแล้ว
สวัสดีค่ะ ขิมค่ะ ออแพร์จาก American Learning ค่ะ รัฐ California ค่ะ
สวัสดีค่ะ อินค่ะ Au Pair American Learning ค่ะ อยู่ California เหมือนกัน
โอเค วันนี้เราก็เลยมาอยู่จับสองคนมารวมกันเลยนะคะ
ใช่
บอกเลยว่าสองคนนี้แบบว่าประสบการณ์เยอะมาก <laughs> เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเนาะเป็นยังไงกันบ้าง
ใช่ค่ะ
เอาแบบเริ่มซอฟต์ๆก่อนเนาะทำไมเข้าร่วมโครงการออแพร์
หนูจบการส่งเสริมสุขภาพจากมศวมาแล้วมันมีวิชาตัวหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเรา
ค่ะ
enjoy กับวิชานี้ก็คือวิชาการส่งสุขภาพในวัยเด็กอะค่ะ ซึ่งมันจะมีเรื่องของเด็กอะอยู่ในนั้น แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากเรียนต่อปริญญาโทอะเรื่องเกี่ยวกับเด็ก เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้เรามีประสบการณ์เกี่ยวกับเด็กอะที่มันมากขึ้น โครงการนี้มันป๊อปมาใน Facebook อะค่ะ เราอยากรู้ว่าการดูแลเด็กในต่างประเทศอะมันเป็นยังไง เราก็รู้สึกว่าโครงการนี้เป็นโครงการหนึ่งที่น่าสนใจ
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้แค่ไปศึกษาอย่างเดียวแต่เราอะมีรายได้จากการที่เราอะไปต่างประเทศด้วย ก็เลยลองไปสัมภาษณ์ดูค่ะ สัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์มา ก็ได้มาเลย
โอ้รวดเร็วมากเลยใช่ไหม
รวดเร็ว
น้องอินล่ะ
หนูจบเอกอิงมา แต่ว่าภาษาเราไม่ดีมากเลย แล้วคือตอนไปทำงาน แล้วเวลาต้องแนะนำว่าเราจบเอกอะไรมา เรียนจบอะไรมา คือรู้สึกว่าเราไม่อยากบอกใครเลย มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องหาประสบการณ์มากขึ้น ก็เลยมีความคิดว่าถ้าเกิดว่าเราได้ไปอยู่เมืองนอกนี้ น่าจะดีเพราะว่ามันจะต้องใช้ในชีวิตประจำวันทุกวัน
อือหือ
จนมาเจอออแพร์คิดว่ามันคุ้มที่สุดแล้วก็คือ1ค่าใช้จ่ายน้อย เราได้ทำงานแล้วเราก็ได้เงิน เราได้เรียนรู้ภาษาแล้วเราต้องอยู่ในบ้านที่เป็นคนอเมริกัน คือมันเหมือนบีบบังคับให้เราต้องใช้ภาษาแน่นอน และอีกหนึ่งอย่างที่ได้แถมมาคือได้ไปเที่ยว ก็เลยตัดสินใจที่จะไปเข้าโครงการ
คือหนูคิดตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าจะมาออแพร์
อืม
แล้วจบมาเสร็จอะหนูอะก็ไป สมัครงานพี่เลี้ยงเด็กเลย
อือหือมีความตั้งใจมากเลย
ใช่ คือแรงกล้ามาก คือจบมาเสร็จอะไปฝึกก่อน เพราะว่าตอนนั้นอะเพิ่งจบมาใบอะไรยังไม่ออกมาสมัครงาน เพราะว่าหนูลงสมัครงานในเว็บ แล้วมันยังไม่ได้
อ่าฮะ
ก็เลยไป volunteer กับโรงเรียนกับสถาบันเอาใบรับรองทางการก่อน ได้ชั่วโมงด้วย <laughs> ได้เงินด้วย
อืม
ได้เรียนรู้ด้วยหนูแบบไปเลย ไปอยู่นั่นน่ะ คล้ายๆเป็นออแพร์เลยนะคะ ไปอยู่ไปกินกับบ้านเจ้านายปีนึง
ก็คือ เหมือนเป็น Nanny เลย
ใช่ค่ะ
อืม
ขับรถไปรับไปส่งน้อง แบบทุกอย่างเราจัดการหมด หาที่เรียนพิเศษ หาโรงเรียน ทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำหมด พอมาอยู่ที่เนี่ยมันเลย เหมือนเราไม่ได้ปรับตัวเยอะ เพราะแบบว่าเราเคยไปอยู่อย่างนั้นมาก่อนแล้ว
แต่ว่าของหนูคือหนูเรียนจบมาประมาณปีแรก หนูได้ทำงานที่โรงเรียน ได้เป็นเหมือนครูผู้ช่วยมาก่อน
อืม
ในความคิดหนูคิดว่าหนูคลุกคลีกับเด็กมาเยอะแล้ว คิดว่ามันต้องง่ายแล้วมันโอเค เพราะว่าก็ช่วยพี่สาวเลี้ยงหลาน แล้วก็ตอนเด็กๆก็เคยมีเด็กข้างบ้านมาอยู่ด้วยกัน แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดใครไม่เคยได้ทำงานแบบขิมมาก่อน จะรู้ว่าการที่จะต้องมาอยู่ในครอบครัวของเขา แล้วก็มาอยู่ในบ้านเดียวกัน แล้วก็มาดูแลที่เขาไม่ใช่คนในครอบครัวเรา มันยากมากคือเราจะอยู่กับเขาพูดง่ายๆก็24ชั่วโมงอะค่ะเพราะว่ายังไงเราก็ต้องเดินออกจากห้องมาใช้ชีวิตข้างนอกด้วยไม่ได้อยู่แต่ในห้องหนึ่งอย่างที่อยากให้ทุกคนมีก็คือการปรับตัวแล้วก็คิดในทางบวกตลอดเวลาเพราะเราอยู่ที่นี่ก็คือทำไงก็ได้ให้ตัวเองมีความสุขแล้วก็อยู่กับเขาได้มีความสุข
อือหือ อืมคือมันไม่ใช่ครอบครัวเราไม่ใช่พ่อแม่เราอะเนาะเราไม่รู้นิสัย
ใช่ ไม่ใช่ประเทศเราด้วยแล้วก็เราต้องพยายามทำให้ดีที่สุด
นานๆเท่าไหร่กว่าที่จะแบบรู้ว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรเราปรับตัวพอโอเคละ
หนูคิดว่าประมาณ3เดือน
อือหือ
ใช่เพราะว่าเราจะต้องรู้ว่าน้องชอบอะไร control น้องแบบไหนให้น้องฟังเราบ้านแรกหนูใช้เวลา3เดือนที่จะสามารถ control น้องได้แล้วก็ทำให้น้อง happy แล้วหนูก็ happy ด้วยแล้วก็ได้คุยกับ host ให้รู้สึกว่าเขาต้องการอะไรจากการที่เราดูน้องแล้วก็ต้องการอะไรบ้างให้เราช่วยเขาในแต่ละวัน
อือหือ
สำหรับหนู3เดือน
หนูไม่ปรับตัวหนูปล่อยให้น้องเป็นไปเลย
<laughs> น้องทีม
จริงหนูประมาณรู้สึกว่าเขาคือเด็ก
เออ
หนูบอกว่าสิ่งที่เราเนี่ยเรามาเพื่อเรียนรู้เขา เราต่างคนต่างเรียนรู้กันหนูบอกว่าอะอยากเป็นอะไรเป็นคือพ่อแม่เขาหนูไม่รู้ว่าเขาทำยังไงแต่หนูว่าเขาขออะไรหนูขออนุญาตหนูแบบปีนต้นไม้หนูไปเลย
เออ
หนูเป็นคนพาเขาขึ้นด้วยซ้ำ แบบไปเลยดูเลยลูกเอ้าทำอย่างเงี้ย
เออ
จริงจริงค่ะหรืออยู่กับขิมหนูรู้
ขอ แค่แบบว่ามันไม่เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงอะเราแบบว่าให้ทำหมดเลยตอนแรกก็กลัวพ่อแม่เขาจะด่าพอพ่อเขามาเห็นว่าพ่อดีมากดีเราว่าไปด้วยกันได้ละเรารู้แล้วว่าเรื่องเนี้ยเขาอนุญาตเรื่องแบบว่าการให้ลูกเขากล้าในสิ่งที่แบบมันควรอะมันโอเคแล้วถือว่าไป
ที่นี่เขาชอบให้เด็กออกนอกบ้านได้ทำกิจกรรมไม่อยู่กับหน้าจอเงี้ยค่ะคือบ้านเก่าหนูก็คือออกจากบ้านต้องออกจากบ้านตลอดเวลาพ่อจะไล่ออกจากบ้านตลอดเวลาไปแบบเดินรอบบ้านไปหาอะไรทำไปเล่น jungle gym คือทุกอย่างจะต้องออกนอกบ้านห้ามอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านได้แต่แค่ช่วงเช้าหลังจากกินข้าวเสร็จสัก30นาทีแล้วคุณต้องออกนอกบ้านแล้วจะไปไหนก็แล้วแต่แต่ต้องออกนอกบ้าน
ไล่ออกบ้านเลย
เออหน้าที่ของออแพร์เนี่ยมันต้องทำอะไรบ้าง
ด้วยหลักของการเป็นออแพร์คือการดูแลเด็กนี่คืองานหลักของเราอยู่แล้วทุกอย่างที่เกี่ยวกับเด็กอ่ะมันคือเมนหลักของเราขับรถไปรับไปส่งทำกับข้าวเรื่องเก็บที่นอนของเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นงานทุกอย่างที่เกี่ยวที่มีคำว่าเด็กมาเกี่ยวข้องอะคือเราหมดเลยมันไม่ได้หนักมันชิลมาก
ก่อนไปอเมริกาเนี่ยตอนที่เรายังอยู่ที่ไทยถ้าเราหาประสบการณ์กับเด็กไปแบบแน่นๆอะไปถึงก็จะไม่ลำบาก
ดี
ใช่เราจะไม่ต้องปรับตัวเยอะค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่อันนี้จริง
อืม มาที่เรื่องการเลือก host กันบ้างดีกว่า <laughs> จะบอกว่าสอง
อันนี้
อันนี้แม่นมาก
คนเนี้ยนะ
เรียกว่าใจเร็วมาก
ใจง่าย
คุยกับ host ปุ๊บ เอาเลยบ้าน
ใจง่าย จริง
เอาเลยไป
จริงๆอะค่ะก่อนที่จะเข้าโครงการ อ่านเยอะมากอ่านรีวิวเธอจะต้องสัมภาษณ์อันนู้นอันนี้อันนั้นเยอะมากแต่ว่าเวลาเราสัมภาษณ์จริงๆเองไม่เป็นไร
list มันตื่นเต้น
ใช่
มันตื่นเต้นทุกครั้งที่เราจะแบบว่าอุ๊ยอุ๊ย
ที่คุย
host นัดสัมภาษณ์ host นัดสัมภาษณ์แบบตื่นเต้นทุกครั้ง
feel เดียวกันเลยค่ะ
แต่เรารู้สึกว่าแบบ
อุ้ย
อยากให้มันเสร็จแล้วอะ <laughs> มันรู้สึกแบบ
แล้วอยากให้มัน match แล้วให้เสร็จไปเลย
อยากให้มันเสร็จแล้วไม่อยากคุยมากแล้วว่าเหนื่อยแบบตื่นเต้นทุกครั้งที่แบบว่าขอนัดเวลานั้นเวลานี้เนี่ยอะละตื่นเต้นตลอดเลยอย่างเงี้ยเลยแบบแค่รู้สึกว่าแบบกิ๊กเดียวรู้สึกว่ากิ๊กเงี้ย
ใช่
เอาเลยเอาเยอะบอกว่าเป็นเรื่องที่แย่มากเลยค่ะทุกคนทุกคนจะต้องคุยกับ
<laughs>
host เยอะๆคือหนูคุยกับ host แค่2ครั้งครั้งละประมาณ30นาทีซึ่งครั้งแรกอะ host บอกแค่รายละเอียดปลีกย่อยของงานว่าทำอะไรบ้างลูกเขามีกี่คนลูกเขาแพ้อะไรไหมไม่แพ้อะไรไหมแล้วมันดึกมากคือมันเป็นเวลาที่ดึกแล้วสำหรับอเมริกาเขาก็เลยประมาณว่าแบบคุยกันแป๊บเดียวแล้วเขาก็แบบว่าถ้า you มีอะไร you ก็อีเมลหาฉันนะแล้วเดี๋ยวฉันต้องไปนอนก่อนละอย่างเงี้ยหนูก็แบบโอเคแต่เราก็แบบไม่มีคำถามไม่เคยมีคำถามในชีวิตหนูหนูก็เลยแบบไม่ได้ถามอะไรเขาพอหลังจากรอบที่2อย่างเงี้ยเขามี au pair เก่าแล้ว au pair เก่าเขาก็แบบขายเราให้ host ด้วยแล้วเขาขาย host ให้เราด้วยเราก็รู้สึกว่ามันก็ได้อยู่มันก็โอเคอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยพอครั้งที่2เริ่มคุยกันเรื่อง match เลยไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรทั้งสองฝ่ายคุยกันเรื่อง match เลยแล้วซึ่งฝั่งเราก็แบบเอ้ยเราไม่อยากรอแล้วเราแบบเอาเลย match เลยออนไลน์ไม่เกิน2อาทิตย์อะหนู match เลยคือหนู
อื ม
match ตั้งแต่มกราแต่ host ให้บินอะพฤษภาคือมีเวลา5เดือนเลยนะคะที่ในการเตรียมตัวทุกอย่างแบบนานมากแต่แบบเรา
อืม
match กันเร็วมากเร็วเกินไปด้วยซ้ำพอมาเจอสถานการณ์จริงไปเจอกันที่บ้าน host แล้วเรารู้สึกว่า ด้วยความที่คุยกันน้อยมันเลยทำให้เราทั้งสองฝั่งอะค่ะรู้จักกันยังไม่ดีพอเวลาเราคุยกันมันก็จะมีกั๊กฉันเป็นคนดี <laughs> ฉันทำได้แอปเป็นคนดีแล้วพอไปเจอสถานการณ์จริงแบบแอปไม่ได้แล้วเพราะมันคือ
เออ
real life แล้ว
เออฮะ
แอปไม่ได้แล้วเรากับ host ก็เหมือนกับว่าความต้องการน่ะสวนทางกันละเรามานี่เพื่อแบบมาส่วนหนึ่งมาเรียนรู้เด็กด้วยแล้วมาเรื่องของภาษาด้วยแล้ว host ต้องการอะไรต้องการคนพูดภาษาอังกฤษเก่งอ่ะจบเลยทีนี้ความต้องการสวนทางกันละจบเลยก็เลยเข้าสู่กระบวนการ
อืม
rematch เลยเพราะว่า มันสวนทางกัน
บอกเพื่อนๆหน่อยซิว่า rematch ภายในเท่าไหร่
แค่ใน1 week 1 week host ขอ rematch เลยเพราะว่า
บราโวมากนะ
ตอนหนูมา1 week แล้วประมาณ host ก็ประมาณว่า you ภาษา you ไม่ได้เลยฉันว่าแบบใช่ไงภาษาฉันมันไม่ได้เลยไง เราเคยคุยกันตั้งแต่ก่อน match แล้วแต่ว่ามันนานเกินไปอะค่ะเพราะว่าเรามาพฤษภาเขาอาจจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าเราเคยบอกเขาว่าเราภาษาไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยหนูก็โอเคเรา rematch กันก็ได้ภายใน1 week แล้วตอนนั้นหนูรู้สึกว่าหนูสู้มากหนูแบบ ฉันจะไม่รีฉันจะอยู่บ้านเธอจนกว่าฉันจะพูดภาษาอังกฤษได้แต่ host แบบ ฉันไม่ให้เธอไปต่อ
ไม่สู้แล้ว
ฉันไม่ให้เธอไปต่อ
ไม่อยากสู้แล้ว
host ไม่สู้กับหนู host แบบฉันจะ rematch ฉันก็แบบโอเค
ปล่อย
อืม
เพิ่งมาใน week เดียวก็ rematch ได้ไม่เป็นไร area director บอกว่าเราอาจจะต้องได้กลับประเทศนะถ้าเราหาบ้านไม่ได้ตอนนั้นเครียดแต่ถูกว่าไม่ฉันเพิ่งมาได้ week เดียวฉันจะสู้ เท่าไหร่2 week เหรอมีเวลา2 week แล้วฉันจะสู้จนวันสุดท้ายเลยเนี่ยก็รอดคือจริงๆอะกระบวนการมันไม่ได้น่ากลัวค่ะพอเข้าสู่กระบวนการ rematch แล้วอะเอเจนซี่เขาจะหา host ให้เราตลอดของหนูอะ area director หา host ให้เราเลยแล้วให้อีเมลเราอะกับ host มาแล้ว
ใช่
host ก็เทคมาหาอีเมลมาหาเราเลยว่าเนี่ย I สนใจ you มากเลยนะ
อือหือ
แต่ตอนนั้นนะ host อยู่แคลิฟอร์เนียหนูอยู่ใกล้ๆนิวยอร์กแล้วหนูบอกว่าไม่ยังไม่รู้จักนิวยอร์กเลยไม่ไปปฏิเสธ host ฝั่งแคลิฟอร์เนียไม่หมดแล้วหนูก็แบบว่าขอเหอะขอฝั่งนี้ก่อนเรามีเวลาแค่2 week อะแบบถ้าไม่ได้อะต้องไปง้อแคลิฟอร์เนียกลับมาแล้วล่ะอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็อ่ะ host ที่นิวยอร์กอะก็คุยมาเราก็แบบ นิวยอร์กมาเราไปเลยอีกแล้วรู้สึกว่าคุยน้อยเหมือนเดิมใจง่ายไปเลยบ้านสองเป็นน้องผู้ชาย2คนและ host เป็นยิวมันจะมีวัฒนธรรมยิวที่เราแบบ โอ้ว้าวอะไรแบบไม่ค่อยรู้จักอะค่ะอยู่ในนั้นค่อนข้างเยอะเราก็จะรู้สึกว่าแบบเขาต้องมีกินไวน์มีร้องเพลงกันทุกวันศุกร์อะค่ะ
เออ
แล้วเขาก็จะเชิญเราด้วยแล้วแบบหนูเป็นคนไม่ค่อยชอบเข้าสังคม
อืม
กระอักกระอ่วนมากเวลาแบบญาติพี่น้องเขาเต็มโต๊ะแล้วแบบว่าฉันเป็นใครแล้วมาอยู่อะไรตรงนี้แล้วเขาก็มีแบบให้กินไวน์แดงอย่างเงี้ยค่ะตามพิธีของเขา
อืม อืม
เราก็กินไวน์แดงแล้วกินแล้วเมา <laughs> คุยกับเด็กไม่รู้เรื่องแล้วเด็กพูดอะไรแบบว่าเข้มเข้ม
<laughs>
อะไรนะแล้วหนูว่าเมื่อไหร่จะเลิกงานไม่ไหวแล้วคืออยากหลับแล้วเพราะแบบเขามีพิธีอย่างเงี้ยทุกวันศุกร์แล้วต้องไปร้องเพลงกับเขาแล้วแบบอยู่จะร้องเพลงได้อะแต่สนุกบ้านนั้นสนุกเพราะว่าบ้านนั้นน่ะ host จะให้เด็กอะกล้าทุกอย่างทำทุกอย่างคือเขาจะมีพิธีอะไรสักอย่างเขาจะสร้างบ้านอะข้างนอกบ้านอะค่ะแล้วเขาให้เด็กอะเป็นคนเจาะสว่านเองโหถ้าเป็นอยู่ไทยไม่มีใครได้ลองเล่นสว่านไฟฟ้าไม่มีทางอย่างเงี้ยแต่เนี้ยแบบปู่เขาตาเขาแบบให้ทำหมดเลยอะไรเงี้ยหนูเลยบอกเออ
อืม
ใช่เด็กมันทำได้ขอให้คุณแบบว่ากล้าไปกับเขาอะค่ะให้เขาได้ลองในสิ่งที่เขาอยากจะลองวันนี้เขาถามเพื่อจะทำแล้วอะนั่นหมายความว่าเขาสนใจแล้วถ้าเกิดสมมติอยู่ๆแล้วเราไปบอกว่าอย่าทำนะอันตรายมันก็จะปิดกั้นความสนใจของเด็กไปเลยอะแต่หนูรู้สึกว่าบ้านนี้คือแบบเขาปล่อย
อืม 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 อืม
ขอทำอะไรทำดีแล้วที่หนูไม่ห้ามขึ้นต้นไม้วันนั้นอะ ดีที่หนูปล่อยให้ขึ้นไปเลยเนี่ย
อืม
น้องได้จินตนาการจากหนูไปเยอะเหมือนกัน
อ๋อจ้ะแล้วของน้องอินล่ะ
ของหนูจริงๆก็เหมือนของขิมเพราะว่าคุยน้อยแต่ว่าของหนูอะค่ะได้อ่านหน้าที่ที่เขาส่งมาแล้วแล้วหนูคิดว่าบางทีอะเราคิดว่าไม่เป็นไรอย่างหนูอะค่ะหนูทำอาหารได้แต่ว่าไม่ได้ถึงกับว้าวทำได้ทุกเมนูเหมือนกันไม่ได้ขนาดนั้นหนูชอบคิดว่าไม่เป็นไรเราทำได้ก่อนที่เราจะแมทอยากให้คิดดีๆว่าเราไหวจริงไหมตอนหนูอยู่บ้านเก่าหนูคือทำอาหาร3มื้อค่ะเช้ากลางวันแล้วก็เย็นสำหรับน้อง2คนน้อง2คนคือทานไม่เหมือนกันแต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน
อืม อืม
อย่างนี้มันก็คือลำบากแล้วอาหารต้องครบ5หมู่รวมผลไม้ด้วยน้ำตาลห้ามเลยแต่ว่า host ดีอย่าง host ไม่ซีเรียส host อยากให้ทำอาหารไทยให้ แต่บางทีเราก็จะแบบมีอาหารแมกกาชีสบ้างที่มันเป็นแบบอเมริกันให้น้องทานบ้างเพื่อมันง่ายๆบางเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วมันหนักอาหารสามมื้อสำหรับหนูถือว่าหนักเพราะว่าหนูไม่ได้เป็นคนทำกับข้าวเก่งก่อนที่หนูจะ
อืม
rematch บ้านต่อไปหนูก็เลยมีความคิดว่าปณิธานเลยคือหนูจะไม่ทำกับข้าวสามมื้อเด็ดขาดเพราะว่ามันหนักมากแล้วน้องหนูกินยากค่ะมันจะต้องไปนั่ง force น้องตลอดว่าอยู่ต้องกินให้หมดนะอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าไม่บังคับน้องพ่อแม่ก็จะมา force เราอีกทีนึงทำให้หนูลำบากใจมากก่อนที่จะ match
อืม
อยากให้อ่านหน้าที่ดีๆคิดให้ดีเลยค่ะว่าเราไหวจริงไหมกับหน้าที่ที่เขาให้เรามาเพราะว่าไม่งั้นอ่ะเราอยู่แล้วเราจะรู้สึกเมื่อไหร่จะหมด
อืม
อึดอัด
1วันสักทีแต่สำหรับบ้านใหม่1วันก็คือแป๊บเดียว
อืม อืม happy เนาะ
แป๊บเดียวเลยใช่ค่ะ happy มาก
ค่ะ อย่างบ้านเก่าอาจจะเหมาะกับใครที่แบบเกิดมาถึงก็ควงกระทะเลยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ค่ะอาจจะเหมือนว่าเราอยู่ที่ไทยแล้วเรารู้สึกว่าเราทำอาหารกินเองทุกวันแล้วเรารู้สึกโอเคเราต้องเลือกให้มันตรงกับไลฟ์สไตล์เราต้องคุยให้เยอะอันนี้คือจริงๆอยากแนะนำทุกคนก่อนจะเลือก host อย่าคุยแค่2ครั้งเด็ดขาด
ใช่
แล้วการที่จะคุยกันในแต่ละรอบอะค่ะอยากให้รู้สึกว่าเรา comfortable ในการคุยแล้วรู้สึกว่าเราสามารถคุยกับเขาได้ทุกเรื่องใช่ค่ะใช่อันนั้นคือสำคัญมากเพราะว่า
เป็นตัวของตัวเองได้
อืม
เราจะต้องไปอยู่บ้านเขาเราจะต้องคุยกับเขาในทุกๆเรื่องไม่ใช่แค่เรื่องหน้าที่การงานในแต่ละวันบางทีอย่างที่หนูออกไปเที่ยวหนูกลับมาเขาจะต้องแบบเธอไปเที่ยวไหนมาเธอเป็นยังไงบ้าง happy ไหมคือเราคุยกันทุกๆเรื่องถ้าเรารู้สึกว่าไม่สบายใจในการคุยกับเขาไม่อยากให้
อื ม อืม
match
อืมมันก็จะอยู่แล้วอึดอัดเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
อืมคุยให้ละเอียดละเอียดก่อนที่จะตัดสินใจแล้วก็
ใช่ใช่
ดูคุณสมบัติของตัวเองฉันไหวแค่ไหน
ใช่
อืมนอกเหนือจากการทำงานเราทำอะไรกันอีกบ้าง
ใช่
Hang out กันตลอด
ใช่
เข้าในเมืองบ้างไป beach ไป hiking ไปหาอะไรกินนั่ง search Google กันว่าแบบว่าวันนี้อยากกินชานมไข่มุกก็ออกไปซื้อชานมหาร้านชานมไข่มุกแล้วก็ออกไปซื้อกินกันอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
อืม
ใช่เราจะ hang out ไม่ใช่แค่คนไทยเราจะมีแบบเพื่อนต่างชาติมาร่วมด้วยอะไรเงี้ยจะ
มันจะต่างกันตรงที่ว่าตอนสมัยอยู่นิวยอร์กอะค่ะ
สนุก
ป่าเขามันจะแบบคนละแบบกับฝั่งเนี้ย
อืม
ที่ hiking มันจะเย็นกว่า เพราะว่าป่าฝั่งนู้นมันจะเป็นต้นไม้เขียวๆต้นไม้มันจะเขียวๆกว่าไลฟ์สไตล์มันก็จะต่างกันเพราะว่าฝั่งนู้นมันจะเป็นเมืองเยอะกว่า
อืม
อารมณ์ hang out กันในเมือง แต่พอมาอยู่ฝั่งเนี้ยส่วนใหญ่อะไปป่าไปเขาไป
อืม
beach ไปอะไรเพราะว่ามันเยอะกว่า ส่วนใหญ่เที่ยวเงินหมดก็เที่ยว
ใช่ เที่ยวช้อปปิ้งช้อปปิ้งเที่ยวอย่างเงี้ยวนอยู่อย่างเงี้ยค่ะของกิน
แล้วเงิน Au pair มันพอไหม
พอค่ะ เออมาอยู่นี่นะซื้อเครื่องสำอางแพงมากคืออยู่ไทยไม่เคยซื้อเครื่องสำอางแพงขนาดนี้มาก่อน
รู้จักใช้ ใช่ใช่ค่ะใช่ซื้อเสื้อผ้าอย่างอยู่ตอนหนูอยู่ไทยหนูไม่เคยใส่เสื้อผ้า H&M Zara ไม่มีแต่เราอยู่นี้ลุยค่ะลุยหมดเลย
เออ ไม่เคย ซื้อเพราะว่าของมันราคาไม่แพง
ใช่ต่างกันมาก
ในเงินของเรา มันอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่มันมีปริมาณหนึ่งที่เราสามารถ support ชีวิต support ความสุขของตัวเองได้ในระดับหนึ่งเลยล่ะค่ะ
ใช่ ใช่
แล้วเรามีวันหยุดกันคนละเท่าไหร่
หนูอยู่เสาร์อาทิตย์
ก็ หนูอยู่เสาร์อาทิตย์เหมือนกัน
โปเช
ใช่
ก็มานอนบ้านกันได้สามารถไปบ้านกันได้อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เปลี่ยน สลับบ้านกันได้
week ที่แล้วหนูไปนอนบ้านอิน week นี้อินมานอนบ้านหนู
ใช่ มาบ้าน <laughs> ใช่
สลับกัน
ไปเรื่อยๆ
host ทั้งสองฝ่ายก็โอเคใช่ไหมเวลาที่แบบมีเพื่อนมานอนที่บ้าน
ใช
ใช่เพราะว่า
่ค่ะ
host หนูก็รู้จักขิมเขา happy ที่ขิมมาบ้านตอนเมื่อ week ที่แล้วที่ไปบ้านนู้นเราก็ไปทำอาหารไทยแล้วก็ไม่ได้กินแค่เราเราก็แบ่งให้ host ด้วยอะไรเงี้ยค่ะเขาก็
ใช่แชร์กัน
ใช่เขาก็จะ happy เพราะว่าเขาชอบอาหารไทยเหมือนกันแล้ววันนั้นเขาก็บอกว่าเขาก็ชอบกินผัดมะเขือยาวรอบหน้ามาเราทำกินด้วยกันนะอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลย happy มาบ้านนี้แม่กับพ่อเขาก็ดีดีดีมากที่สุดในโลกก็คืออิจฉาขิมมากใช่แล้วก็จะมาทำกับข้าวกินให้ดาดากินด้วยแล้วก็บางทีโค้ชขิมก็จะทำให้พวกหนูกินด้วย
อืม อืม เหมือนว่าแบบว่าได้ประสบการณ์จากสองครอบครัวเลยได้รู้จัก่เธอแล้ว
ใช ค่ะบ้านเนี้ยเป็นบ้านแบบบ้านขยายคือน้องชายของ host แม่อยู่ที่บ้านหลังนี้ด้วย2คนคนที่บ้านหลังเนี้ยก็จะเยอะ
สนุกมาก
พ่อแม่น้อง3คนน้องชาย host อีก2คนแล้วเราอีกคนนึงแบบบ้านคนเยอะมาก
แล้วหนูก็มาร่วมด้วยบางเวลา
เราแล้วก็นี่มาอีก
มันสนุกมาก
หันษา
แต่ว่าเขา nice ทุกคนเลยอันนี้บอกได้เลย
เออ
แล้วบ้านอินก็มีแค่2คนมีแม่กับน้องแค่2คนอินอีกเป็น 3คนมีแค่นั้น
ขิมมาด้วย แล้วก็มีแมวอีก2ตัว
แล้วเราเลี้ยงเด็กกันกี่คน
ของหนู3คนน้องแฝด7เดือนแล้วก็คนโตเนี่ย3ขวบกำลังจะ4ขวบ
ของหนูน้องคนเดียวน้องผู้หญิงค่ะ4ขวบไปโรงเรียนทุกวันเลยแต่หนูขับรถไปรับไปส่ง ตอนเช้าก็หนูเริ่มงาน7โมงแล้วก็ไปส่งน้องให้ทันแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ host แม่ไม่ได้ fix มากคือเขาก็จะพยายามอยู่กับลูกด้วยก็คือแบ่งหน้าที่อาจจะวันจันทร์หนูไปส่งแม่ไปรับวันอังคารแม่ไปส่งหนูไปรับผัดกันแบบนี้จะรู้สึกว่าเราช่วยกันเราเป็นทีมเวิร์กเดียวกันเวลามีปัญหาเราก็คือแบบ
อืม
tag team คุยกับน้องพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคมากรู้สึกว่าเรามีคน support ข้างหลังนะอย่างเงี้ย
อืมดีว่าที่มันเป็นทีมเดียวกันเนาะไม่ใช่ว่าแบบแม่เข้าข้างลูกอย่างเดียว
มันจะดีค่ะมัน happy ใช่ ใช่ ใช่ค่ะแม่พยายามบอกว่าต้อง nice กับอินนะแม่อยากให้อินอยู่ที่นี่เพราะว่าแม่ต้องทำงานอยู่จะต้องให้อินช่วยนะอะไรแบบนี้แต่ว่าของหนูอะค่ะมันเพิ่ง2
อืม
week หนูก็ต้อง fight ต่อไปเพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการอยู่กับเด็กอะค่ะต้องอยู่ให้เยอะเขาสนุกที่ได้เล่นกับหนูแต่ว่าเขายังไม่ชินที่จะให้หนูช่วยเขาเพราะว่าจริงๆแล้วน้อง4ขวบน้องโตมากแล้วนะคะแล้วเขาก็อยู่กับแม่ตลอดเวลาแค่คนเดียวมันก็เลยเหมือนหนูเป็นคนแปลกหน้าสำหรับเขาตอนนี้
อืม ก็ต้องให้เวลาเด็กปรับตัวนิดนึง
ว่าก็ดี ใช่ค่ะมันต้องแบบนั้นแม่เขาเป็น
ใช่
single mom แต่แบบทุกดินเนอร์พ่อเขาจะโทรมาคุยกับน้องหนูก็ได้คุยกับพ่อเขาด้วยพ่อเขาก็ nice ทุกดินเนอร์เราจะเหมือนเวลาครอบครัวเดียวกันหมดเลยก็คือรวมถึงพ่อเขาด้วยเขาจะถามน้องไปโรงเรียนเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณพ่อเขาไม่ได้อยู่กับน้อง
อืม อืม หลังจากที่อยู่อเมริกากันมาสักพักนึงแล้วเนี่ยเราชอบอะไรในอเมริกา
การเดินทางง่ายตอนที่อยู่นิวยอร์กอะค่ะเดินทางสะดวกขอแค่ city ได้ก็สามารถไปบอสตันไปดีซีไปฟลอริดาก็ไม่แพงแล้วคนที่นี่เอาจริงๆคนที่นี่ไหนถามทางใครอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเขาเต็มใจในการช่วยเหลือเราตลอดเวลาไม่ได้มองว่าเราเป็นเอเชียนะไม่เคยโดนเหยียดไม่เคยโดนขอความช่วยเหลือแล้วใครไม่ช่วยอะไม่เคยเลยแล้วธรรมชาติเขาค่อนข้างแตกต่างกันเหมือน ตอนอยู่ฝั่งนิวยอร์กอะธรรมชาติก็อีกแบบหนึ่งลงไปฝั่งฟลอริดาธรรมชาติก็อีกแบบหนึ่ง
อือหือ
มันคือเสน่ห์ของอเมริกาตรงที่มันมีความหลากหลายทางแบบภูมิภาค
อืม
หลากหลายของอากาศอยู่ยิ่งบนบนก็จะยิ่งหนาวอยู่ข้างล่างก็จะยิ่งร้อนอยู่ฝั่งนี้ก็จะติดทะเลเรารู้สึกว่านี่มันเป็นเสน่ห์หนึ่งของอเมริกาคือความหลากหลาย
ของหนูหนูชอบความที่ผู้คนเป็นอิสระหมด มันเป็นอิสระมากสำหรับหนู หนูเป็นเด็กไทยที่อยู่ในกรอบมาตลอดเวลากับครอบครัว ใช่มาอยู่นี่หนูได้ทำทุกอย่างที่หนูอยากทำจริงๆ
อืม
บางครั้งนั่งมองว่าทำไมคนนี้แปลกจังคนนี้แปลกจัง ในเมื่อเราลองทำแล้วรู้สึกว่ามีความสุขมาก เราสามารถทำอะไรก็ได้ ที่ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน และทำให้ตัวเองมีความสุข และหนูก็ชอบบรรยากาศที่นี่ สถานที่ท่องเที่ยว ไฮกิ้ง มันต่างกับที่ไทย ในแต่ละที่มันมีความต่างแต่มันสวยทุกที่เลย หนูก็ชอบแบบหาที่เที่ยวใหม่ๆไปเรื่อยๆ แล้วก็คนที่นี่ก็ nice nice ทุกคน มีครั้งหนึ่งหนูขึ้นรถเมล์ไปซานฟราน และตอนขากลับหนูมีบัตรรถเมล์แต่ว่าหนูติดแล้วมันร้องติ๊ดติ๊ดติ๊ดหนูก็เลยหันไปคุยกับคนขับรถว่าทำไม
อืม
เขาบอกว่าเธอต้องไปโหลดแอปมา เพราะว่าเงินในบัตรเธอหมดแล้ว แต่ไม่เป็นไรเธอขึ้นมาเธออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วตอนก่อนจะลงเขาก็สอนเปิดแอปทำอะไรแบบนี้ คนที่นี่คือเราคุยกันง่ายค่ะ ไม่ต้องรู้จักก็คุยกันได้
อือหือ
หนูเดินผ่านใครก็คุยกันตลอดทางเหมือนกันค่ะ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราโตขึ้นด้วย
มีอะไรแบบวัฒนธรรมอะไรที่เรารู้สึกว่าเซอร์ไพรส์ทำไมเขาทำแบบนี้อะไรอย่างนี้ไหม culture shock เล็กๆอย่างเงี้ย
เอาจริงๆถ้าเกิดบ้านที่นิวยอร์กอะค่ะเขาเป็นยิวนะมันช็อกตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรมที่เราไม่รู้จักเลย
ใหม่เลย
เพราะว่าศาสนาต่างกันอันนั้นคือแบบว่า เข้าใจได้ว่าศาสนาต่างกันถ้าเกิดแบบ culture shock ของอเมริกาจริงๆไม่ค่อยเจออะไรค่ะ
อือหือ
ของหนูจริงๆแล้วมามันเป็นช่วงที่ ติดโควิด ก็เลยเราจะต้องแบบไม่ได้ออกไปไหนมาก ก็คือยังไม่ได้ร่วมกิจกรรมมาก แต่ว่ามีครั้งหนึ่งเคยไป hang out กับเพื่อนที่เป็นแบบต่างชาติ แล้วก็เราไปทำอาหารไทยให้เขาทาน หนูไม่รู้ว่าบ้านอื่นเป็นแบบไหน แต่ว่าบ้านหนู เวลาหนูไปบ้านคนอื่นแล้วทานข้าวเสร็จแล้วหนูจะต้องล้างจานให้เขา แต่ว่าตอนที่หนูกำลังหยิบจานของตัวเองเพื่อที่จะไปล้าง
อืม
บ้านนี้ด้วยนะคะดาดาคือแบบหยิบจานหนูเพื่อไปล้างให้ในเมื่อดาดาทำอาหารให้หนูทานด้วยนะคะ
อือหือ
หนูตกใจมากคือหนูจะต้องเป็นคนล้างแล้วในความหมายหนูคือหนูต้องล้าง
อืม
ของหนูเองแล้วก็ต้องล้างให้เขาด้วยเพราะว่าอันนี้เป็นบ้านเขาเขาทำให้หนูทาน
อือหือ
แต่ว่ามันห้ามเด็ดขาดไม่ได้เราห้ามล้างจานอะไรเงี้ยมันเลยทำให้รู้สึกว่าทำไมหนูล้างจานไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าหนูรู้สึกไม่สบายใจเพราะว่าเขานี่บ้านเขาอาหารเขาเขาทำให้เราทานเราต้องล้างให้เขาสิอะไรเงี้ยค่ะ
อืม <laughs> เออ
สำหรับหนูหนูก็รู้สึกอึดอัดใจนิดนึงแต่ว่า
เออ
ทำไปเลยก็โอเค
อืมเห็นเราเป็น guest โอเค มันก็มีทั้งช่วงเวลาที่แบบไม่ happy happy อะไรอย่างเงี้ยในมุมมองของเราเนี่ยเราคิดว่าโครงการ Au Pair เนี่ยให้อะไรกับเราบ้าง
สิ่งหนึ่งที่หนูรู้สึกได้คือเราโตขึ้นเพราะทุกอย่างอ่ะมันคือเราทุกการวางแผนหลังจากเนี้ยมันเป็นเราหมดเลยที่ตัดสินใจยังไงจะอยู่จะไปบ้านนี้ดีไหมบ้านนี้โอเคไหม ทั้งหมดมันเป็นการตัดสินใจของเราและมันเป็นความรับผิดชอบของเราคนเดียวหนูรู้สึกว่าหนูโตขึ้นมันเลยเหมือนแบบมันเสริมความกล้าในการตัดสินใจของเราในเรื่องที่ใหญ่ขึ้นเหมือนภาษาก่อนหน้านั้นน่ะเราเป็นยังไงเราไม่รู้แต่รู้ว่าก่อนจะมาที่เนี่ยเราเป็นคนไม่มั่นใจในการใช้ภาษาแต่พอมาอยู่ที่เนี่ยเรามั่นใจขึ้นเพราะแบบว่า ถ้าเราไม่ถามทางอ่ะเราจะไม่มีวันไปถึงเป้าหมายได้เราต้องถามทางเพราะตอนนี้เราหลงแล้วเราจะไปต้องถามเขาแล้วว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเราจะไปที่นี่ได้ยังไงหนูเคยประมาณว่าฟังคนแรกอ่ะหนูฟังไม่รู้เรื่องว่าเขาพูดอะไรหนูก็บอกโอเค thank you โอเค oh get it thank you แล้วหนูก็แบบเดินไปแล้วหนูก็ไปถามคนอื่นต่ออีกว่าหนูจะไปที่เนี่ยหนูจะไปยังไงจนกว่าหนูจะฟังเขารู้เรื่องว่าที่ที่เราจะไปมันเป็นที่ไหนหนูก็รู้สึกว่า มันไม่ได้ผิดที่เราจะฟังไม่รู้เรื่องเพราะมันไม่ใช่ภาษาของเราอ่ะมันจะผิดถ้าเกิดเราอ่ะจะไม่ไขว่คว้าหาต่อหลังจากนั้นอ่ะมาที่เนี่ยมันโตขึ้นแล้วมันได้เรียนรู้ถึงโลกที่มันกว้างขึ้นมุมมองชีวิตอะค่ะมันไม่จำเป็นที่เราจะต้องมาทำอะไรเพื่อให้คนอื่นอะมาแคร์เรามาสนใจเราอะตอนนี้มันสิ่งที่เราควรจะแคร์ที่สุดคือตัวเราอะเราให้อะไรกับตัวเองมากน้อยแค่ไหนเพราะคนที่เนี่ยเขาแบบให้ความสำคัญกับตัวเองอะมากวัฒนธรรมเราเราจะว่าเกรงใจไม่เอาไม่ได้ไม่เป็นอย่างเงี้ยแต่เขารู้สึกว่าเขา
ตัวเอง
say no คือ say no เขา say yes คือ say yes อย่างเงี้ยรู้สึกว่าเคารพตัวเองสิในเมื่อมันเป็นเรื่องของเราอะเราต้องเคารพตัวเองสิหนูว่าเราก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างที่นี่ค่ะ
ทุกคนมาที่นี่จะได้เรียนรู้คือการเอาตัวรอดการต้องทำไงก็ได้ให้เราผ่านไปให้ได้ทำให้เราโตขึ้นทำให้มุมมองเรากว้างขึ้นตอนหนูอยู่ไทยหนูจะเป็นเหมือนคนโลกแคบเป็นครอบครัวมีกลุ่มเพื่อนนี่แต่อยู่ที่นี่คือเพื่อนใครก็ได้เพราะว่ามันคือความสุขของเรานอกจากครอบครัว
ใช่
Family ของ host แล้วเราก็จะได้เรียนรู้จากเพื่อนที่เป็นคนไทยเป็นคนต่างชาติมันทำให้เราได้ทัศนคติอื่นๆเพิ่มขึ้นตอนที่หนูอยู่บ้านแรกหนูคิดว่ามันไหวไม่เป็นไรเขาขอหนูนิดนึงอ่ะตรงนี้เราไหวแต่จริงๆคำว่าไหวของเราอะค่ะมันเก็บจนมันแน่นมากแล้วมันทำให้เราต้องรู้จักการปฏิเสธบ้างการปฏิเสธไม่ใช่ว่าเราผิดแต่ว่าเราแค่ไม่ไหวหรือว่าเรารู้สึกไม่โอเคในการที่จะต้องทำ เราต้องรู้จักหัดปฏิเสธแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า มันโอเคนะเขาก็ happy เราก็ happy ก็ทำให้เรามีความสุขทั้งสองฝ่ายเราจะต้องวางแผนชีวิตยังไงในแต่ละวันเพราะว่ามันสำคัญเหมือนกันมันทำให้เราโตขึ้นโตขึ้นไปเรื่อยๆและอีกหนึ่งอย่างคือภาษาเราต้องใช้เราไม่ต้องกลัวเพราะว่าหนูมีเพื่อนต่างชาติเพื่อนจะบอกว่ามันไม่ใช่ภาษาของยูพูดยังไงเขาก็เข้าใจเราเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของภาษาแต่ว่ามันขึ้นอยู่ว่าคุณอยากที่จะให้เขาเข้าใจคุณมากขึ้นคุณก็แค่เรียนรู้มากขึ้น
อืม
แค่นั้นเราต้องกล้าพูดออกไป แต่อยู่นี่มันต้องพูดถ้าเราไม่พูดเราจะไม่ได้อะไรเลยครั้งแรกที่มาไปสั่งชานมไข่มุก หนูจะเอาไข่มุกเอาบาบ้าหนูได้ถั่วแดงมามันเป็นความตลกมากหนูเดินไปบ่นกับเพื่อนว่ามันไม่ได้ครั้งสองเราก็พยายามพูดให้เขาเข้าใจก็คืออธิบายมากขึ้นหลังจากนั้นหนูรู้จักว่าเราจะต้องพูดแบบไหนมันคือการเรียนรู้ในทุกๆวันค่ะ
อืม อือหือ
มันดีมากได้เพื่อนเพิ่มขึ้นได้ความรู้โตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นรู้จักการวางแผนในการใช้ชีวิต มันดีมาก
คุ้มอยู่เนาะ
ใช่คุ้มมากค่ะ
คุ้มอยู่ค่ะ
ตั้งเป้าหมายไว้เนาะว่าเราต้องการอะไรกับการไปโครงการออแพร์พยายามไปให้ถึงเป้าหมายนั้นอย่างของทั้งน้องขิมแล้วก็น้องอินเนี่ยคือพูดเลยว่ามันไม่ได้แบบโรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ
ไม่ง่ายเลย
ว่าฉันถึงจะมาตรงนี้ไม่ใช่ทุกคนพยายามนะคะก็เราต้องพยายามไปก่อนเนาะแล้วก็ที่เหลือมันก็จะ happy เอง
คือตอนที่เราได้ match เราได้ตั๋วเครื่องบินเมื่อตอนนั้นนะคะเราน่าจะบานทันทีมันอาจจะเหนื่อยมาช่วงแรกๆแต่ว่าพอเรารู้ว่าเรา match แล้วเราได้รับตั๋วเครื่องบินปุ๊บฮ่าทุกอย่างคือเราจะได้บินแล้วอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีความสุขมากอยากให้ทุกคนพยายาม
แล้วพอไปแล้วเราเหมือนเริ่มใหม่เลยใช่ไหม <laughs> เริ่มพยายามใหม่เริ่มพยายามใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ
ความฝันตัวเองค่ะ นับหนึ่งค่ะนับหนึ่งใช่ แต่เป็นการพยายามที่ดีค่ะ
มันก้าวกระโดดจริงๆนะคะมันโตแบบก้าวกระโดดเลย
ใช่
คือ rematch ก็ไม่ได้ผิดมันไม่ใช่ว่าเราผิดมันอาจจะแค่เราเข้ากันไม่ได้เฉย
ใช่ค่ะ มันเป็นเรื่องของแบบไลฟ์สไตล์ของ
ๆ
ใช่
เรากับของที่บ้านอะมันไม่ตรงกัน
ใช่แต่ก็ไม่เป็นไรก็คือถ้าเราได้ปรับแล้วแล้วมันก็ยังไม่ได้อ่ะ เขาก็มีโอกาสให้น้องๆเปลี่ยนบ้านใหม่นะคะแล้วก็
ใช่
Area Director หรือว่าที่ปรึกษาของ Au Pair ที่นู่นเนี่ยค่อนข้างที่จะให้การ support มาก
เขาช่วยนะคะอย่างของหนูว่าเขาช่วยหา host ให้อะไรให้เขาเป็นคนให้แบบ recommend เราเลยว่าแบบขิมดีนะขิมกระตือรือร้นในการเรียนภาษาขิมแบบขับรถเก่งแน่เราแบบเขาให้ recommend มาอย่างเงี้ยเราก็เลยเหมือนแบบมีโปรไฟล์ที่ดีในการแบบหา host ต่อไปว่า ต่อให้แบบ ภาษาเราไม่ดีแต่เรามีความกระตือรือร้นในการเรียนภาษาคือเราไม่ได้หยุดนิ่งเฉยอย่างเงี้ยค่ะคือ Area Director อะช่วยเยอะมาก
ใช่ของหนูก็เหมือนกัน Area Director เขาก็ถามว่าความต้องการของเราคืออะไรน้องกี่คนแล้วก็อยากอยู่ใน area เดิมไหมหรือว่าอยากจะไปไหนอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะถามเราก่อนเขาก็อยากให้เรา happy อยากให้ทั้ง host happy ด้วยกันทั้งสองฝ่ายจะได้ไม่ต้องมีการ rematch หลายๆรอบเงี้ยค่ะ
ทุกคนก็ฟังไว้เป็นประสบการณ์นะคะจะได้เตรียมตัวเตรียมใจ
ไม่น่ากลัวค่ะ
ใช
rematch ก็ไม่ได้น่ากลัวส่วนใหญ่แล้วที่ฟังแล้วเนี่ยคือหลังจากที่
่
rematch แล้วอ่ะน้องจะได้เจออะไรที่ดีขึ้นมันเข้ากับเรามากขึ้น
เพราะเรารู้แล้วว่าปัญหาของก่อนหน้านั้นนะมันคืออะไร
อยู่ตรงไหน ใช่ใช่ค่ะใช่
ดังนั้น ดังนั้นบ้านต่อไปเราจะรู้แล้วว่าแบบเราต้องอุดปัญหาเก่าของเราอะให้ได้
ใช่
โอเค thank you สองคนมากมีอะไรยังไงอัปเดตกันหน่อยนะ
ได้ค่
ได้ค่
ค่
ะ
ะ
ะขอบคุณมากค่ะ
อย่าลืม subscribe American Learning Channel เพราะเรามีคลิปเกี่ยวกับโครงการ Au Pair และโครงการอื่นๆอีกมากมาย หรือเข้าไปดูรายละเอียดโครงการต่างๆของเราได้ที่เว็บไซต์ www.american-learning.com